โอ้โห พี่เต่าฮะลอยชิวมากเลยนะ ลอยสบายใช่ เนี่ย น้ำใสๆแบบนี้ รอฮะ รอเมื่อไหร่ใครจะมา โยนอาหารให้นะ เนี่ยเจ้าเต่าน่ารักฮะในคลองเรา มีเยอะมีเยอะ รอก่อนนะเดี๋ยวมีคนมาจ้ะ เจ้าเต่าน่ารักจ้ะ นี่ นะตรงนู้นก็จะมีอีกตัวนะ ตัวน้อยน่ารักเนี่ย ลอยคอรอเหยื่อ นี่ นะ ชิวๆสบายสบาย น้ำใสแบบนี้เห็นชัดเจน ยืดคอชูคอออกมาเลย รอผู้ใจดีนะ มาให้อาหาร เดี๋ยวก็มีฮะเย็นๆเดี๋ยวก็มีมา รอก่อนนะจ๊ะ เป็นไงฮะ หางสวยไหม เนี่ย ตัวน้อยๆหางสวยๆนี่ไปแล้ว ดูสายฮะดูก็สายนะสายก้น แม่สายเอว ยอดเยี่ยมจริงๆโอ้ยพี่น้องตัวใหญ่มาก เนี่ย มาเลาะริมคลองแถวนี้ นี่ ต่างแยกย้ายกันหากินฮะ ตัวใหญ่จริงเลยตัวนี้ อ่ะนะ ไปแล้ว อ่ะสำหรับคลิปนี้แล้วเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ